ครับสวัสดีครับแฟนคลับ แปดสองหนึ่งสี่ Channel มื้อนี้อยู่กับรายการสวนผสมผสานเสี่ยเตี้ยเหลาส้มป่อย ครับมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องกล้วยกล้วย ว่าปลูกกล้วยแล้วสิดูแลรักษาแบบใด อันดับแรกเลยครับ เราเบิ่งต้นกล้วยเราครับ สภาพแบบนี้แห้งแห้งเหี่ยวเหี่ยว ว่าเราสิมีวิธีการเฮ็ดจั่งใด ไปชมกันเลยครับ ครับผม ต้นกล้วยมันสิเป็นใบเหี่ยวๆแบบนี้ เราใช้มีดบางครับพี่น้อง ตัดแต่งกิ่ง ต้นหนึ่งสิให้มันบ่ต่ำกว่าสามใบ หรือให้หลายกว่าห้าใบก็สิบ่ได้ครับ
Okay.
ต้องอยู่ในเกณฑ์หนึ่งต้น หนึ่งต้นเราต้องแต่งให้มันมีประมาณสามถึงสี่ใบครับ ในภายในต้นหนึ่งจั่งสิสวยงาม ใบตกแบบนี้คือให้พี่น้องฟันออกครับ ให้มันเหลือแบบนี้ครับพี่น้อง ต้นจั่งสิเจริญเติบโตงามครับ หรืออีกแบบหนึ่งครับ ก็เหี่ยวๆสิตัดออกครับผม
Okay.
นี่นะครับ ต้นนี้ก็นี่ครับพี่น้อง ต้นนี้มีสองใบก็ถือว่าโอเค แต่ใบตัวนี้เหี่ยวเราก็ตัดออก มันจะสิดูดีครับพี่น้อง แบบนี้ก็ตัดออกตัดออกเลย ครับผม ใบก็สิสวยงามครับ นี่ก็คือการวิธีการแต่งต้นกล้วยของเสี่ยเตี้ยครับ ใบหักๆจั่งซี้ก็เราก็ตัดออกเลยครับพี่น้อง ตัดออกหนึ่งคือว่าให้มันบ่ให้แย่งอาหารกัน
Okay.
สองเพื่อให้ลำต้นใหญ่เจริญเติบโตงาม ใบแบบนี้ก็ตัดออกเลยพี่น้อง ครับผม บ่ต้องให้บ่จำเป็น คันมันห้อยมันสิเป็นจั่งซี้มันก็สิบ่งามครับ คือต้นน้อยน้อยนี่ครับ เราก็ตัดออกแต่งไปเรื่อยเรื่อยครับ ครับพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็นี่ ต้นแบบนี้ มันจะสิสวยงามครับพี่น้อง แต่ใบตัวนี้กับตัวนี้มันสีเหลืองแล้วเราก็ต้องตัดออกครับ มันก็สิสวยงามแบบนี้ครับ นี่คือเรื่องกล้วยกล้วยแต่ก็บ่กล้วยครับ ครับใบเหี่ยวๆแบบนี้เราก็ตัดออก ใบมันมีประโยชน์ครับพี่น้องที่ใบตัดออกแล้ว ไปเฮ็ดหมกปลาก็ได้ครับพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งไปครับ ต้นแซมแบบนี้ ผมก็สิอธิบายใน อี พี หน้าครับ ครับ ว่าควรสิให้มีบ่ต้นกล้วยต้นหนึ่งที่มันออกลูกออกมานี่ เราสิตัดถิ้มหรือสิจ่งไว้ ก็ไปรับชม อี พี ต่อไป อี พี นี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ